เปิดมานี่แล้วไหน
เอาป้าดิ
ไปถุง
เบิ้ลได้เด้อเบิ้ลได้เด้อ
ได้
มานี่มานี่มานี่
เหลือสักคนโรคหมอโรคหมอติดเชื้อในกระแสเลือดกับกับหัวใจวายเฉียบ
ครับเดี๋ยวมานะครับ ได้เราสองเลย
โอ้ยตัวใหญ่เลย เอาใครบ่งามหายเลยหาย
เอาเจ้าแหวว ครับผม
ไอ้เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวเออพอไม่ขอตัว
เอาอย่าเพิ่งกินเจ๊ถ่ายก่อน ครับผม
เนี่ย ตลาดมันมีมันมีขาประจำตลอด เอาเอาไหว ทางมาเดี๋ยวก็มาลืม
เอาทางนี้ก็มามุมมืดแท้
เพราะว่าคือมันนั่งมุมมืดแท้มันถ่ายบ่เห็น
เห็นอยู่เห็นอยู่
ใช้แฟลชดิ
เห็นอยู่เห็น เห็นเห็น
เจ็ดโมงหรือแปดโมง
ตามมือเยอะ มือเยอะเออ
เอาเจ้าchú Hiển, chào anh Chọn. Ờ. มาผู้เดียวบ่ไอ้จอง
มาผู้เดียว
มาผู้เดียวมีผู้เดียวก็มาผู้เดียวละบาด
ไม่เบือนมันเลย
เจ้าanh Thái chào chị ba nha. Đi với nhau rồi này.
ดีครับพี่แดง
สวัสดีเออโอเค นึกว่าไม่มา
เมื่อคืน อันหนองคายขวาดได้นอนที่หนึ่งที่สองเนาะ
ครับ
Dạ.
Ngồi đâu?
เออ
บ่กล้าเข้าปากเลย
ผมนะ
ไปเลย
อย่างน้อยๆเนาะน้องน่าเกลียดไหม
เขียว เขียวเป็ด
เห็นบ่มืดมืดนี่สิเห็นบ่เนี่ย
เห็นเลยเว้ย
เออย่างอ้อมได้ไหมล่ะ
ว่าบ่เห็น
ย่างอ้อมได้ไหมล่ะ
โอ้ชัดเลย
เออย่างอ้อมนี่สิได้ไหม
กล้องกล้องเขาไม่ดี
หันหลังใจมันคนใจบ่เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ครับ
ป้าดูสิ มะรืนนี้ก็จะกลับแล้ว วันนี้เป็นวันศุกร์ เขาล้วงยังไงไม่รู้กระเป๋ายังอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าหายหมด
กรีดกระเป๋า
พาสปอร์ตหายแล้ววันนี้วันศุกร์ ทำอะไรไม่ได้ ลูกต้องซื้อตั๋วจากเมืองไทยส่งไป ตั๋วซื้อตั๋วนี้นะ ซื้อตั๋วซื้อตั๋วไอไอไอยุโรปนี่มันต้องซื้อตั๋วไปกลับ เสียฟรีๆไปเลยตั๋วไปกลับสอง แล้วไทยก็ต้องอยู่ต่อด้วยอีกคนหนึ่ง ใช่ ไปเที่ยวด้วยกัน เขาก็คิดว่าเขาเก็บไว้ดีอยู่แต่ว่า